สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณโซดาน้ำได้โพสต์กลอนไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ ผู้เป็นเหมือนเพื่อนแท้ตั้งแต่แรก กลับด่าแหลกแปลกไปให้ฉงน ข่าวกาลีชี้พุ่งที่ลุงพล ชักใยคนจนหลงพาลงคลอง เลิกใส่ร้ายป้ายสีเสียทีเถิด ไม่ก่อเกิดเพลิดผลพาหม่นหมอง เมื่อหยิบไฟมาถือก็มือพอง กลายเป็นหนองลามไปถึงในซวง วอนไหว้สาองค์พระยาปาริจิต ที่สถิตร่างอยู่บนภูหลวง ให้ลุงพลรอดพ้นจากกลลวง จงพ้นปวงภัยพานพวกมารเทิน นี่ก็เป็นบทกลอนของคุณโซดาน้ำนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณโซดาน้ำมาณที่นี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะ โดยท่านแรกกล่าวว่า เลิกติดตามหลวงแล้ว ด่าเก่งมาก ฟาดหัวฟาดหาง ท่านต่อมากล่าวว่า แต่ก่อนเนาะ เพื่อนพลเพื่อนพล ต่อมาเปี้ยนไป หลงไปไกล เลิกแล้วค่ะเลิกดู เลิกติดตาม ท่านต่อมากล่าวว่า ลงอัปมงคล ดาบขี้สนิมพวกนี้ ไม้หลักปักคลี่ ทำตัวเป็นปลิงมาเกาะ ได้คนติดตาม ก็ถีบหัวส่ง ด่าเช้าด่าเย็น ด่ากลางวัน ปู่ปาริจิต เอากรงเล็บเกี่ยวลิ้น ให้พูดไม่ได้สักทีเถอะ ท่านต่อมากล่าวว่า ดอกไม้เหล็ก ถ้าปู่ได้สร้างต่อ สงสัยพวกมันกระอักเลือดตายแน่ๆ มาช่วยกันอธิษฐานจิต ให้องค์พ่อปู่ได้สร้างต่อให้เสร็จด้วยเทิน อยากเห็นไอ้พวกนั้น ดิ้นดิ้นดิ้น เหมือนหมาโดนน้ำร้อน ท่านต่อมากล่าวว่า หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน คำนี้ทันสมัยตลอดกาลจริงๆเนาะ ใช้เวลานิดเดียวก็เผยสันดานแท้จริงออกมาและ ท่านต่อมากล่าวว่า สาธุ จงพ้นพวงภัยพานพวกมารเทิน ท่านต่อมากล่าวว่า เงินเป็นเหตุแน่ๆค่ะ มีเงินเดินซื้อสินค้าได้บางคราว เชื่อไหม แม้ใจที่แกร่งเกินยังถูกน้ำเงินกระหน่ำเสียยับเยิน โอ้เงิน เอ๋ยเงิน โอ้เงิน เอ๋ยเงิน อำนาจมันเกินจะเอื้อมอาจ คนเราเคารพ คบกันที่เงิน ท่านต่อมากล่าวว่า คุณโซดาเขียนดีมากๆค่ะ แต่น้าบาปจะคิดได้ไหมน้อ ด่าว่าทุกๆวัน ลุงกับป้า ขอให้พ้นภัยนะคะ สงสารเด็กๆ ขอบคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามค่ะ